คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งแสดงพฤติกรรมแปลกๆก่อนที่เธอจะหายตัวไป รถยนต์ของเธอถูกเผา และ 4 ปีต่อมา มีคนค้นพบว่าโครงกระดูกของเธอ ถูกฝังอำพรางไว้ใต้ร่างของสุนัข มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ มาร่วมไขปริศนาไปกับพวกเรากับ What Happened ในตอนหน้า ปลายสายปริศนา โดโรธี เจน สกอต
คุณเป็นญาติของโดโรธีสกอตหรือเปล่า
ใช่ ฉันเป็นแม่ของโดโรธี
อ๋อ แม่ของโดโรธี คุณแม่ ตอนนี้ลูกสาวของคุณแม่อยู่กับผม
ทาสกุ้ง กุ้งยักษ์มันเยิ้มชลบุรี เราคัดสรรกุ้งยักษ์จากแม่น้ำธรรมชาติ มาให้ทุกท่านได้ลิ้มลอง กุ้งของเรานำเข้าวันต่อวัน การันตีความใหญ่ ความสด และมันกุ้งแน่น ๆ ที่หัวทุกตัว ทาสกุ้ง ตั้งอยู่ที่โครงการเดอะบาซ่า หลังเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรี สั่งจองกุ้งโทร 092-945-3661 อยากกินกุ้งใหญ่ต้องไป ทาสกุ้ง กุ้งยักษ์มันเยิ้มชลบุรี